ลาบหอยแครง
โอ้ยหอยตัวโตอยู่นะ
อืม อบๆเต่งๆเลยอ่ะดูดิ ชอบมากลาบหอยแครงอ่ะ ลุยฮะ
ดีเลยถืออะไร
อร่อยดีมาก กุ้งแช่น้ำปลานะฮะลาบพริกแบบนี้เลยนะฮะ
คุณจะกิน
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลานะฮะ ลุยครับ โอ้มา ต้องคำหนึ่ง ทวดไป ลุยครับ
อะไรคะ
พาคุณวดีมากินลาบนะฮะนี่นั่งหน้าตู้เลย
ไม่ จริงๆร้านนี้เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ยังไม่ได้รีวิวเพราะอะไรคะ
เพราะว่าวดีเป็นลม
เป็นลมไปโรงพยาบาลแต่วันนี้ไม่เป็นแล้วค่ะ
ใช่แต่วันนี้ มาลุยครับผม ร้านลาบตาจ่อยเพลินจิตสาขาสองนะฮะมาเรามาลุยส้มตำกันปลาร้าส้มปูปลาร้า ใส่น้ำจิ้ม ถูกต้องมากน่ากินสุดๆลาบมาม่าใส่ปลาหมึกของเราน่ากินมาก เรียบร้อยลาบมาม่าใส่ปลาหมึกครับอืมก้อยเนื้อคั่วนะฮะ น่ากินมาก
แยกที่เรานั่งอยู่นี่นะคะคือแยกกล้วยน้ำไทยเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งจะมีร้านนี้อยู่นะจ๊ะ
อ่ามานี่ ลุยฮะ อร่อยมากลาบปลาหมึก ใส่เส้นด้วยนี่ โอ้โห
ลาบบะหมี่กึ่งใส่ปลาหมึก
ใช่ครับลุยฮะ
โอ้ยเสียงรถ เสียงรถตู้ความแซ่บสักนิดนึง
ตั้งสี่แยกเลยอ่ะ ลุยครับ อร่อยนะเนี่ยรสชาติจัดจ้านมากนี่
อันนี้คืออะไรตำซั่วตำมั่ว
ตำซั่วปูตำซั่วปูปลาร้า
ตำตำซั่วปูปลาร้าขอดูก่อนค่ะ
นี่ฮะ
นี
ซั่วปูปลาร้า
่ ปลาร้าต้องมาอยู่แล้ว
ต้องมานะลุยครับ เออ อร่อยมาก
ข้าวเหนียวร้อนมากนะเมื่อกี้ฉันจับเธอจับอย่างนั้นได้ยังไง
ได้
ได้โอเคแล้วแต่ อันนี้คืออะไรสิ
ลาบหอยแครง
โอ้ยหอยแครงตัวโตอยู่นะ
อืม อบๆเต่งๆเลยอ่ะดูดิ ชอบมากลาบหอยแครงอ่ะ โอ้โหหนึบหนับหนึบหนับ ลุยฮะ
ดีเลยถืออะไร
อร่อยดีมากพี่
หอยดีมากใช่ดูตัวเต่งมากอ่ะตัวใหญ่ด้วย
โอ้ อร่อยนี่
อันนี้ของว่าดีนะคะ
อืม สามชั้นครับ ทอดน้ำปลากรอบๆเลย แบบนี้กินง่ายๆนะกับซอสพริก
นี่เราล้างมือแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะก่อนทาน
เรียบร้อยครับผม ลุยฮะ
เพราะโอป้ารู้ตัวว่าเป็นคนที่ชอบใช้มือกินใช้มือกินอาหารดังนั้นล้างมือฉีดแอลกอฮอล์ใดๆ
อร่อยมาก คอหมูย่าง
อันนี้ก็ของวดีเช่นกันเซียนคอหมูย่างคือวดีนี่เอง
อืม อืม
ดูสิดูสิเดี๋ยวให้ให้รีวิวก่อนรีวิวก่อนมาคุยจะเมื่อเอาเข้าปาก
ความเยิ้มความเยิ้มดูความเยิ้ม
แต่คุณเฉียงมาทางนี้ดีกว่าค่ะ
อือหืออ่า
อ่า
เยิ้มสุดๆครับ ลุยครับ โห อีกเมนูหนึ่งที่ชอบมากๆนี่
อันนี้คือ
ก้อยคั่ว
ก้อย
อืม ก้อยคั่วเนื้อ
แต่แบบสุกเหรอ
ใส่ตับใช่
อ่า
ถ้าเป็นก้อยแล้วคั่วนี่ก็คือแบบสุกแต่ถ้าไม่คั่วอ่าคั่วใช่แล้วมันใส่เลือดแล้วคั่วไง
อ๋อข้าวก้อยคั่วคือสุก อ๋อโอเคโอเค
อ่าแล้วนี่ก็มีผ้ากินริ้วมีตับมีเนื้อสามอย่าง สีเข้มๆเงี้ยจะอร่อยมากใส่ขมด้วยลุยฮะ มันโดนขมแล้วมันหวานเจี๊ยบเลยอ่ะชอบมากๆเลยว่าดี
ขม ตกลงมันขมหรือมันหวานสิ
เด็ด ขมขมมันหวาน
และชีวิตคุณเป็นไงคะ
หวานอมขมกลืน
ฮะเหรอ
ไม่ให้เราเล่นเปรียบเทียบไอ้ไม่คำของจอง
นี่คือถึงขั้นเกือบติดอ่างนะคะ ตกใจไปหมดตอบไม่ถูก เจอเมียถามคำถาม มาจานแซ่บๆอีกจานหนึ่งนะคะ โอ้โห
นี่ กุ้งแช่น้ำปลานะฮะราดพริกแบบนี้เลยอาหาร
คุณจะกินกี่ตัว
สองตัวเบาๆผมก็ได้ตุ้งแช่ตุ้งแช่
เอาเบาๆเบา
อันนี้ตุ้งแช่น้ำปลานะฮะ ลุยครับ โอ้ แซ่บมาก
ๆแซ่บมาก
อืม
พริกขนาดนั้นต้องแซ่บแล้วล่ะ
อืมเดี๋ยว อีกคำหนึ่ง โอ้
อันนี้กวาดพริกก็จะหมดละ
กุ้งแช่น้ำปลานะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเจนมา ลุยครับ อร่อย
ได้เลย
ร้านลับตาจ่อยเพลินจิตนะครับสาขาสองแยกกล้วยน้ำไทยมาตำได้ นี่บรรยากาศดีมาก กลางสี่แยกสุดยอดครับ โคตรเยี่ยมเลย